ตอนนี้ก็ เคลียร์ของนะครับตอนนี้เคลียร์โล่งแล้วเห็นไหม ตอนแรกที่เราดูจากคลิปแรกใช่ไหมตอนแรกมันจะเป็นห้องกัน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 ตอนนี้นะครับเราเคลียร์โล่งเรียบร้อยนะชั้นหนึ่งหลังจากจบสงกรานต์นะอัปเดตนะครับงานก่อสร้างที่สำนักงานใหม่ตัวใหม่นะครับที่ซอยมังกรกันบ้างนะครับตอนนี้นะข้างหน้าเราก็เริ่มเคลียร์แล้วบางส่วนแล้วมีทุบ อัปเดตจากครั้งก่อนนะครับก็คือจะปรับ step พื้นใหม่ คาดว่านะครับประมาณเดือน 5 เดือน 6 นะครับน่าจะเสร็จเฉพาะตัวสำนักงานนะแต่ส่วนหน้าร้านนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับตอนนี้ก็ทำไปหลายอย่างแล้วมีคุมสแลนด้านบนแล้วเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างนะครับว่าอัปเดตประมาณไหนไปกันเลย ด้านข้างยังไม่ได้เคลียร์นะครับเดี๋ยวก็จะเคลียร์พวกเศษขยะเศษอะไรนี้ก่อน ส่วนตัวนี้ทำเลดีมากเลยนะคนที่ออกมาจากซอยมังกรที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนเทพารักษ์ครับ ก็จะเห็นตึกนี้ทุกคนใครที่อยากจะ ลงโฆษณานะติดต่อและไทยได้เลยเพราะว่ายังไม่มีใครนะครับวางโฆษณาจุดนี้ ทำเลดีมากเลยนะรถผ่านวันหนึ่งนี่เข้าออกวันหนึ่งน่าจะเป็นหลักหมื่นคันนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้มีการก่อประตูปิดแล้ว ปิดประตูเรียบร้อยนะครับฉาบ แล้วก็จะมีเก็บตัว ช่องนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาดูด้านในกันนะครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์ของนะครับตอนนี้เคลียร์โล่งแล้วเห็นไหม ตอนแรกที่เราดูจากคลิปแรกใช่ไหมตอนแรกมันจะเป็นห้องกัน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 ตอนนี้นะครับเราเคลียร์โล่งเรียบร้อยนะชั้นหนึ่งนะครับถ้าตามแผนเดิมก็คือจะเป็นชั้นของการทำสาขาทำหน้าร้านนะครับ ก็มีพวกอุปกรณ์มีโต๊ะเครื่องครัวของพนักงานมาแล้ว นี่ก็จะเคลียร์โล่งเลย นะครับมีห้องน้ำแล้วชั้นหนึ่งนะครับลูกค้ามาใช้บริการก็ใช้ห้องน้ำชั้นหนึ่งได้เลย แต่ยังไม่ได้รีโนเวทนะขอเวลานิดนึงก่อน รอทำสีตกแต่งนะครับเก็บรายละเอียดเสา ไปดูชั้นสองกันบ้างครับ อันนี้เป็นมุมชั้นสองนะครับมาดูอันนี้กัน จริงๆก็มันก็ไม่มีอะไรนะเหมือนว่าอัปเดตให้หายคิดถึงนะครับหลายๆคนก็ถามนะไทย เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับก็ เรียกได้ว่าทำตามกำลังทรัพย์นะครับช้าหน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นแนววางคอยร้อนแอร์นะครับ ก็จะมีระเบียง คือที่วางคอยร้อนทางฝั่งนี้เราพยายามจะไม่ให้เพื่อนบ้านนะครับได้รับผลกระทบในเรื่องความร้อนจากแอร์นะครับคอมเพรสเซอร์วางแนวเนี้ยมันไม่โดนใครนะครับมันก็สาดไปที่ถนนนะมันก็จะไม่ร้อนมาก ก็เป็นแนวนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆคือชั้น2นะครับชั้น2ก็จะเป็นชั้นของพวก ห้องประชุมนะครับห้องประชุมก็จะอยู่ตรงนู้น ถัดเข้าไปในนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมอันนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนแบบทานข้าวกันส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักพนักงานนะครับไปดูชั้น3กัน พยายามอัดทุกอย่างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์สวัสดิการพนักงานให้ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ดีที่สุดมีชีวิตที่ดีแล้วก็สบายที่สุดนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ไทยคือถ้าพนักงานนะครับ เขามีความสุขในการใช้ชีวิตนะงานก็จะออกมาดีด้วยนะไทยเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้น3แต่ช่างเขาฉาบเสาเก็บเสาแล้ว กว้างนะเนี่ยพอเดินเดินชั้น3จริงๆก็จะกว้างเลย ชั้น3ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสตูดิโอของ ห้องโล่งอะครับ เอาไว้เก็บพวกงานถ่ายทำงานสตูดิโอแล้วก็อาจจะมี บูธเล็กๆนะครับ ของสเต็งยาฉะนะแบรนด์ที่เป็นคันหลิวนะครับ คันตกกุ้งก็จะอยู่ตรงนี้กัน ก็จะกว้างมากเลย โล่งเลย ตอนนี้โล่งกว้างนะครับ แต่เมื่อไหร่เที่ยวของมาใส่มันจะดูแคบลง จะดูเล็กลงนะครับ อันนี้ก็ยังก่อไม่เสร็จไม่ปิดหมด โอ้แต่หลังคาเจ๋งอะหลังคา พอติดแล้วรุดล่มเลยนะ ตอนแรกร้อนมาก ที่เข้ามาดูตึกตอนแรกรู้สึกว่ามันร้อนแล้วมันก็แบบ ดูโทรมๆอะครับพอติดหลังคาเข้าไปนี่หล่อเลย อันนี้อัปเดตคร่าวๆนะครับ ก็คือ ชั้น1ชั้น outlet นะครับ อาจจะทำ outlet ชั้น2นะครับ ก็เป็นห้องประชุม ชั้น3ก็เป็นพวกสตูดิโอนะครับ พวกสเต็งยาฉานะ ส่วนชั้น4จะเป็นชั้นที่ เขาเรียกว่า rooftop นะครับ rooftop ชิลๆเลย อันนี้ช่างเขากำลังทำหลังคากันอยู่นะครับ ประมาณนี้ ร่มเยอะเลยเนาะยูเหมือนตอนที่เรามาตอนแรกแบบโหร้อนมากเลยอะตอนนี้แบบร่มสบายเลย แต่วิวก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ เห็นนะที่นายไทยบอกว่าเห็นนะ อยากติดป้ายโฆษณานะครับ นี่เลยนี่ มุมบังคับเห็นนะ ยังไงก็ต้องเห็นแน่นอนนะครับ สปอนเซอร์เข้าเถอะสาธุ <laughs> ก็ชั้น4ก็จะเป็นชั้นสำนักงานนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะกั้นห้องเอาไว้ ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโซนว่างๆสำหรับ พนักงานมาจอยกินหมูกระทะกันนะครับ จิบเครื่องดื่มสังสรรค์ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงาน คร่าวๆนะ ก็ยังไงก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วสำหรับงานตึกอาคารนะครับ คิดว่าเดือน 5 เดือน 6 เสร็จแน่นอนนะครับ ของออฟฟิศนะครับของสำนักงานใหญ่ส่วนหน้าร้านอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับน้าไทยขอเก็บเงินก่อนเพื่อทำหน้าร้านนะในการตกแต่งนะครับ ยังไงฝากด้วยกับ Thefishertackle นะครับ ขอบคุณมากครับ